มานะฮะคลิปนี้ก็ ทดสอบเครื่องยนต์ ก็จบนะครับ แต่จบราคาไหล <laughs> ไหลไปเจ็ดพันครับ ไหลไปหกพัน นะฮะจากที่เราคุยกัน ตอนต้นคลิปนะฮะเอ้ยตอน ไม่ใช่ต้นคลิปตอน ออกก่อนออกมานะฮะ ก็ไหลไปไปนะฮะรถมันก็สภาพ มันน่าใช้อยู่นะฮะ ก็เลย ไหลก็ไหล ขอเอาครับคันนี้เดี๋ยวจะเอามาขึ้นรถนะครับเดี๋ยวมาหาที่ขึ้นครับ หาพื้นที่ขึ้นวิ่งขึ้นเลยเพราะว่ามันไกล นะฮะฮะ อันไหน โอ้เจ้าซีแลนด์ขึ้นนี่ได้อยู่ปะ ฮะ
ตะกี้มันเริ่มกว่านี้เขามาตัดทางมันเลย
บ่ ขึ้นใส่ก็ได้ตัวมันมันโน้นหลายอยู่นี่เด้
ตั้งนั่นเลยครับมันจะกินได้บ่
โอ้นี่เจ้าเลยเนี่ย
ตัดลงอีกเนี่ยมันสูงตัวตัดลงตึง
ว่า มันเลยแหงนเนาะ ลดลงได้วะ นี่ก็ได้ตัวนี่ นี่ไหม พี่นี่
บ่รถหกล้อแล้วถอยหลังขึ้น
รถหกล้อแล้ว
มันขึ้นได้อยู่นะแล่นมานี่อยู่ได้ป่ะนี่
หัวแล่นมานี่มันตั้งลำจังได
นี่ไหมขึ้นนี่ได้ป่ะนี่ นี่ไหมถอยหลังขึ้นนี่นี่
ขึ้นได้บ่ล่ะ
ไม่ลองเบิ้งรถแรงไหม
ถอยหลังขึ้น
เออ
โอ้ขี้กันจัด
ฮะ เอาลองเบิ้งเอา
มาถอยหลังก่อนเอา
อ่ะมาดูสาเด็ดครับ
ถอยหลังก่อน
ขึ้นก่อนนี่
ถอยหลังตั้งลำ
ขึ้นพุ่นก็ได้พุ่นพุ่นทั้งพุ่น
เด้
นี่ นั่งกันน้อยๆนั่นนั่นนั่น
อิหยัง
นี่ไหม
ขึ้นบ่ได้
ดินแก้นป่ะนี่ วะ ขึ้นมาได้อย่างไรถอยหลังเข้านี่นี่นี่ปูดปูดปูดพุ่น มามาดูช็อตเด็ดกีฬามัน ทดสอบความแข็งแรงของ ความแกร่ง ของรถนะฮะนี่ก็นี่ก็ขึ้นได้นะ เพราะว่าตัวนี้มันสิเริ่มกว่านะ ขึ้นได้อยู่แล้วนี่เบียดเบียดพี่
นี่รถไถเนาะ รถไถรูปจังไง
ทางพุ่นก็ขึ้นได้อยู่นั่นนั่น เอาลองเบิ่งนี่ก่อนเอา มามาดูช็อตเด็ดครับ ถ้าขึ้นนี่ได้ก็น่าจะได้อยู่ แต่เราก็จะตั้งลำยากนิดนึง อ๋อ โอ้แรงแรงโว้วโว้ว โอ้ ขึ้นล้อขึ้นล้อตรงกันขึ้นล้อตรงกัน ขึ้นล้อตรงขึ้นล้อตรง ขึ้นล้อตรงมันขึ้นเยอะว่างั้นน่ะ มามาบัดนี้ขึ้นมาเลย ขึ้น โอ้ แรงเลยวะ โอ้ ประตูรถ ว่าหันมันได้อยู่ว่าหันน่ะ ว้าว มามามาคือล้อตรงคือล้อตรง ไม่ มัน
ถอยหลังเขารถได้บ่ เอาหน้าขึ้นดิ
ได้ได้ได้
ถอยหลังหังดี หน้าขึ้นมันสิแห้งวะปะ นี่แม่ขึ้นนี่ก็ได้นี่เขาว่ามันจะง่ายกว่าได้นี่ ว่างนี่มันสั้นพอดเนี่ย ป๊อดโหพูดนะ กระโดด <laughs> เพียงแอวไม่ได้นะ บ่ถ้าขึ้นมาทางนี้พอดีเลยว่างหันนะ มันไม่ค่อยเห็นนะครับถอยหลังขึ้นมันจะดูลำบากป๊อกระโดดขึ้นบ้างนะ บางเนี่ย บักสูงอ่ะ เพียงแอวอ่ะ มา เอาไหม ประตูก็ปึ้งก้างกึ้งก้างอยู่ โอ้เจ้า แม่ไม่วะ ถอยหลังโยกไม่ก็ได้ครับ
อย่าฝ่ามาอย่าฝ่ามาเลยครับ
อย่าเพิ่งมาเว้ยอย่าเพิ่งมารถสิไหล เดี๋ยวเดี๋ยว
กาด
เอาแหนงละห้าร้อยใช่ละ เคยเคยเห็นไหมไม้แหนงละห้าร้อย โอ้ย เจ้า เอ เนี่ยเขาเรียกรถราง โอเคโอเค แหม ตรงนู้นก็พื้นที่แคบนะเนี่ย ของเราเนี่ยมัน มันบุไม่ได้หรอกครับ อันตราย นะฮะรถใหม่ <laughs> อันนี้รถมันเก่าครับโอ้แต่แรง สุดยอด อ่ะเครื่องยนต์ร้อยสิบ สี่ บี อี ปั๊มโลแถวนะครับไม่มีสโลนะ เครื่องท้าย F นะครับคันหน้าก็ อะไรละนะฮะคันคันหน้ากว้างนะครับแต่ขยายเอา
นั่นไงล่ะที่ความได้
ฮะ โยก
บ่บ่
ฮะ
เบียดกี่หลายๆก็ตีหน้าไป
พอพอ โอ้โห หมุนแล้วรถไฟ โอ้อันนี้ก็ไม้ แหม
โอ้ยมาได้แล้ว
ฮะ
มันแคบตั้งลำยาก
เดินหน้าเบียดอยู่หลายๆ เบียดทั้งปีหลายๆ เอาล้อมันเหยียบ พวกนี้
นี่แม่จะคือบ่ถอยหลังเขาเวียงเขานี่คือเก่า นี่แม่มันจะเวียงได้อยู่ได้ทางนี้นะนี่มันโยกได้อยู่มันบ่มีกอกไม้
มาวางนี่เนาะวางจักหน่อย
เออ
ตั้ง
เพราะรถมันแห้งอยู่แล้วมันมันพุ่งขึ้นได้อยู่แล้ว
ผมว่าผมหาซื้ออีกบ่ได้
ฮะ
ผมหาซื้ออีกบ่ได้
เอาประตูมันล็อกมาได้ปะ
ก่อนมันเฮียนแล้วนี่
ก่อนมันก็จะตกเสียอยู่นี่ละ รถอันนี้มันก็ต่ำ เอาใครออกดินมันแน่นดีอยู่ครับ นะฮะดูก่อนก่อนเมื่อกี้เนี่ยตกลงนี่ละมั้ง ก่อนประตูเสีย
ก่อนประตูบ้านนี่ล่ะ
ว่า โอ้ยตกเสียใจแล้วมันตกในรถวะ
น่ะล้อหน้าปีนไปไม่ต้องปีนขึ้นไปเลยเนาะ
เยอะ เพียงแอวแล้วติ หักมาเลยหักมาเลย เบาเบา เออ
ได้ได้ครับ
เดินหน้าไหม เอานี่ได้ป่ะนี่ ฮะ ขอนไม้นี่ไหมเอานี่ได้ป่ะ มันทางพุ่นลงได้ป่ะพุ่นทางพุ่น
เห็นบ่ น้ำอ้อมไป
โอ้ มาเดี๋ยวมาชมคลิปหน้าครับเดี๋ยวมาดู นะว่าจะเอาขึ้นได้ไหมนะฮะพื้นที่ มัน กลับรถลำบากโยกรถลำบากนะครับ ก็เลยให้ขึ้นยากนิดนึงครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนครับ ดินน่าจะลงได้อยู่นี่ เพราะว่ามันแน่นดี ข้างล่างนะครับ เขาทำไว้ลำอะไร เพิ่นว่ากองดินอยู่ข้างเฮือนเจ้า มันขึ้นได้อยู่เด้ กองดินอยู่ข้างเฮือนเจ้าไหม อยู่ข้างเฮือนเจ้าไหมอยู่บ่แม่นข้างเฮือนเจ้าบ่แม่นทางอื่นไหม ฮะ ฮะ บ่ได้หรอกมันเริ่มมันไก่
รถขั้นเขามัน
ไก่อยู่โอ้ฟรีด้วยนี่ รถข่อยทั้งบ่แห้งอยู่
ไปกันซะ
อันนี้ได้ป่ะนี่พี่
น้ำประปา
ฮะ นี่ไหม
รถขั้นเขามาได้
มันลงได้ป่ะ
ลงไปอยู่แล้วแต่ว่ารถที่ขึ้นมาได้บ่มันสั้น
อืม แล้วกองดินอยู่หั่นจะมันขึ้นได้ป่ะพี่อยู่หั่น
นี่เลย
อยู่หั่นที่เจ้าว่าไหม
เนี่ยนะมัน มันก็ถอยดันเข้าไปได้ปุ๊บ
บ่
เออ
มันกลับบ่ได้เนาะ
นั่นนั่นน่ะไปเบิ่งหม่องเขาขึ้นรถไถอยู่หั่น ปากน้ำประปาแข่งประปาไป
บ่ ไปสัน ไปเดี๋ยวไปหาที่ใหม่ครับ <laughs> ที่นี้มันกลับคันรถคันนี้ขึ้นได้อยู่แต่คันนี้มันขึ้นไม่ได้เนี่ย มันกลับไม่ได้นะครับพื้นที่มันแคบนะฮะ มันเลี้ยวแล้วมันจะไปชนพวกไม้พวกนี้นะเนี่ย ก็เลยทำให้ แต่ตรงนี้สวยเลยนี่ เดินมาพอดีเลยเนี่ยอันเนี้ย ตรงเนี้ย ประตูปิดแล้วป่ะ โอ้ยตีลังกาแล้วดอก ใครอยู่แบตเตอรี่มันก็มีอยู่ เปิดเลยเปิดเลยโอ้ ลงได้บ่ปะ ได้บ่เนี่ยโยกไหมบ่ มันสูงอยู่เด้ ปะ มันสูงอยู่เด้ โอ้ ปะ โอ้ทางนี้ล่ะนี่ ไปบาดรถไถบาดนี้เอา เอา เอาคันหน้าคูดเอา โอ้ ปวดปวดละ <laughs> ไปนะไปโชว์ที่หน้าว่ามันจะขึ้นได้ไหม อะ ไปหาที่ก่อน นะเขาบอกว่าให้ออกรถสไลด์ <laughs> โอ้ย รถสไลด์กับคันแสนสองแสนก็พอเอาอยู่ครับ แต่อันนี้มันสองล้านกว่า รถมือหนึ่งมือสองก็ล้านต้นๆนะฮะไม่มีตังค์ครับ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ฮะ